เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้สวยสภาพดีมากเลยทีเดียวครับได้ทั้งสดและผ่อนด้วยเป็น Honda City ปี 2004 เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับแม็กหล่อๆภายในสะอาดครับเบาะหนังเกียร์ธรรมดาพร้อมเครื่องเล่นเสียงด้วยนะครับมีจอสัมผัสมี MP ด้วยกระจกไฟฟ้า เบาะสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับไม่ขาด สดอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นเองเงินสดก็ไม่แพงครับคุ้มๆผ่อนวางอยู่ที่ 22,000 บาทครับผ่อนวางเงิน 22,000 บาท สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับพิกัดดูรถอยู่ขอนแก่นจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของได้เลยครับทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ